อยู่ในลิ้นชักอันนี้หมดแล้วนะคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อที่เก็บดีๆแล้วมันก็เนี่ยแค่นี้ก็พอแล้วนะประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะมากๆนะคะลิ้นชักอันนี้เป็นของอีเกียนะคะแล้วก็อันเนี้ยที่เราเลือกสี่ชั้นเนี่ยเพราะว่าปกติเราจะยืนนะคะเวลาทาครีมอะไรเงี้ยก็จะมายืนตรงกระจกตรงนี้อย่างนี้นะคะซึ่งอันนี้กระจกนะคะสวยงามมากๆมีความเกาหลีตัดเป็นทรงนะคะอันนี้มาจากร้านเพื่อนเราเองนะคะดิซันดาเดคอนะคะไปดูได้เขาเจียมาดีมากอะเรียบมากๆเนียนมากๆนะคะอันนี้เป็นโคมไฟจากอีเกียนะคะซื้อมาเปิดไปแล้วสองครั้ง
สวัสดีทุกคนนะครับ คนคิดยังไงกับรูปนี้อะครับ คิดยังไงครับ เฮ้ย สนามเหมือนเดิม ผมจะแต่งลุงนะ โอ้โหอ๋อ
ห้องมันก็สว่างมากอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้มันดูหรูหราทุกคนมันเข้าใจว่าแบบมันเติมเต็มเว้ยมันเป็น
เฮียกดผิด
interior นะคะส่วนโต๊ะนะคะก็จะมีพวกจานนะคะทั้งหลายที่ F มาจากไอ
มันเป็นยังไงอะ
จี ล้วนๆนะคะก็มีช่วงหนึ่งที่ไปเป็นชาว F นะคะแต่ว่าเหนื่อยมากไม่ไหวแล้วไม่ F อีกต่อไปเลิกละออกจากวงการนะคะจานนี้ก็จะเป็นพวกตุ้มหูอันนี้น่ารักมากๆได้มาจากร้าน Pixie Club นะคะนี่เอาของออกให้ดูนะคะคือที่จริงแล้วมันเป็น
ใช้เลยใช้เลยใช้เลย
แต่ว่าเอาไว้ใส่ของได้หรือว่าเอาไว้ทัดจานก็ได้นะคะโครงการเรซินนะคะน่ารักมากๆตรงนี้ก็จะมี
มัน น่าเป็นผู้ชายเลยลุง
detail เป็นน้องหมีนะคะแล้วก็มีอันนี้นี่ก็ชอบมากตอนไปซื้อแบบลังเลมากเพราะมันแอบแพงสลักรูปหัวใจนะคะแล้วก็สลักลายกุหลาบเอาไว้ใส่ของใส่กิ๊บใส่เกิบนะคะนี่โซนฝั่งชานะคะตู้ใหญ่มากมีโซนซ้ายขวา
เฮ้ยเดี๋ยวลอง วันนี้ดีกว่า อายุอายุทุกคน มึงคิดยังไงกับกูไอ้หน้าหี
ก็จะเป็นแจกันนะคะแจกันอันนี้ได้มาจากปากคลองตลาดหนึ่งโลหรือก็แบบอะไรอย่างเงี้ยคือถูกมากๆๆๆดูอลังการมากนะคะถ้ามาในนี้คือแบบห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนก็อันนี้มีน้อง
มันเป็นเด็กก่อน <laughs>